สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมณัชชาพงศ์ติวาธนโชติวัฒน์นะครับรายการนะใช้ดีบอกต่อนะกับเอนไซม์ว่างเหวียนเป่าวันนี้ผมได้มานั่งอยู่กับนะผู้ที่ใช้เอนไซม์นะครับแล้วประทับใจนะกับคุณป้าทองหล่อครับสวัสดีครับคุณป้าทองหล่อครับ
สวัสดีค่ะ
นะอยากให้คุณป้าทองหล่อแนะนำตัวนิดหนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อทองหล่ออุทากร อยู่ดินแดงค่ะ
ครับผม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 67 ค่ะ
67แล้วนะครับนะคุณป้าทองหล่อเนี่ยเป็นไงครับเห็นบอกว่ามีปัญหาสุขภาพมีปัญหาสุขภาพในด้านไหนครับ
ค่ะ ด้านเป็นเบาหวาน แล้วก็คอเลสเตอรอลสูง ความดัน
ครับ
และไทรอยด์ด้วยค่ะ
เหรอ 3-4 โรคแล้ว
ค่ะ
นะครับนะแล้วดูแลมาอย่างไงครับ
ก็ไปหาหมอประจำค่ะแต่มันก็ไม่อาการไม่ดีขึ้น
อ๋อมาหาหมอประจำ ครับเป็นมานานหรือยังครับ
เป็นมา4 ปีแล้วค่ะ
อ๋อเป็นมา4 ปีแล้วนะครับตอนนี้คือยาทานยาจากโรงพยาบาลอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับยาปัจจุบันอยู่นะครับแล้วอาการเป็นยังไงครับ
ค่ะค่ะ ก็ปกติ มันก็ไม่ขึ้นไม่ลง มันก็อยู่เหมือนเดิมอะ
อ๋อไม่ขึ้นไม่ลง ครับนะ
แต่ แผลมันจะมีขึ้นมาเรื่อย
ครับคือน้ำตาลเท่าไหร่ครับคือเบาหวานเนี่ย
ๆ 170 ค่ะ
170
ค่ะ
นะครับก็คือทานยา
ค่ะ
ควบคุมน้ำตาลอยู่
ค่ะ
นะครับนะและเห็นบอกว่าคือน้ำตาลเนี่ยขึ้นนะ170เนี่ยแล้วเป็นไงครับมีปัญหามีแผลหรือฮะ
มีเป็นแผลและเป็นหนองเยิ้มตลอดเวลา
ครับเป็นที่ไหนครับ
เป็นตาม ตะตุ่มแล้วก็หัวเข่าแล้วก็ข้อศอกเนี่ยเวลาไปเท้าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ครับ
มันจะถลอกแล้วจะเป็นน้ำเหลืองออกมา
อืม อืม ครับแล้วเป็นแผลไหลเยิ้มน้ำเหลืองเยิ้มนะครับ
น้ำเหลืองเยิ้มเหมือนเราแกะมะม่วงอ่ะค่ะเหมือนเราแกะมะม่วงออกมา
ครับอ๋อครับ แล้วมันแผลไม่แห้ง
ไม่แห้งแผลเยิ้ม
เลยนะแล้วเป็นไงไปหาหมอให้ทำแผลให้อะไรต่างไหมครับ
ไม่อะเราซื้อยามาทำเอง
อ๋อซื้อยามาทาเองนะครับนะ
เองค่ะ ตอนแรกๆหมอเขาก็ให้พวกตำลีอะไรมาเราก็มาทำเอง
ครับนะแล้วก็คือแผลก็ไม่แห้ง
ไม่แห้ง
เลยนะครับแล้วยังไงทำยังไงถึงมาเจอเอนไซม์ครับ
ก็มีคนเป็นเพื่อนกันเขาเห็นแผลเราก็บอกอุ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วเขาก็แนะนำให้เราใช้เราบอกเราไม่มีเงินซื้อหรอก
อ่า
ยามันแพงเขาขายเขาบอกว่าห่อ50 บาท
ครับ
เราก็มันแพงเกินไป เขาบอกเอางี้แล้วกันเขาจะให้ทดลองมากินฟรี5 ซอง
ครับ
ถ้าไม่หายก็ไม่ต้องให้เงินเขา
เหรอ
เขาบอกงี้
ครับ
แล้วเราก็บอกเพื่อนๆเราว่า เพื่อนๆทุกคนนะเป็นพยานด้วยนะให้เรากินฟรีนะถ้าเราไม่หายอ่ะ
ครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาบ้านเราก็มากิน2
อืม
หน 3 ซองก็รู้สึกแผลมันแห้ง
ครับ ครับ เหรอทานไปแค่3 ซองในแผลแห้งเลยเหรอครับ
แผลแห้งแล้วน้ำเหลืองก็ไม่ค่อยไหลอ่ะไม่ค่อยออกจริงๆนะ
อ๋อ ครับ เหรอแล้วทานยังไงครับ
ก็ชงกับน้ำร้อน
นะเขาให้มา5 ซอง
5 ซอง
นะก็คือชงกับน้ำร้อน
อ่า
เช้า
เช้าแล้วก่อนนอน
เช้าแล้วก่อนนอนก็คือนะวันละ2
ค่ะ
ซอง
ค่ะ
นะครับทานไปได้เขาเรียกว่า2 วันครึ่ง
2 วันครึ่ง
<laughs> ก็5 ซองนะ
น้ำเหลืองแห้งเลย
ครับน้ำเหลืองเนี่ยที่เป็นอยู่มาตั้งหลายเดือนเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับแห้งนะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับวันนี้แผลแห้งแล้วเป็นไง
แผลแห้งก็บอกลูกโอ๊ยแม่เป็นไรน้ำแห้งน้ำเหลืองแม่ไม่มีสะเก็ดแม่ก็แห้งหมดเลย
ครับ อืม
ลูกบอกอ้าวยาเขาก็ดีสิแม่
ครับ
เขาบอกว่าแล้วแม่ก็ต้องเอาตังค์ไปให้เขานะเขาบอกว่างี้แล้วก็สั่งเขามาอีกประมาณสัก10
อืม
ซองเขาบอกว่างี้ไง
ครับอืมคือเขาเรียกว่าก็เลยเขาเรียกว่า5ซองเนี่ยเราทานแล้วแผลแห้งนะครับเขาเรียกว่านะแผลเนี่ยก็คือดีแล้วก็เลยไปบอกลูกนะแล้วขอซื้ออีก10ซอง
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอซื้อเขาอีกซองแล้วอีก10
ครับ
ซองกินแล้วรู้สึกว่ามันแห้งหายเลยที่ตะตุ่มเนี่ยทีแรกแผลมันจะบวมเหมือนหนังเต่าอ่ะ
ครับ เออ
พอทานเข้าไปมันยุบยุบ
ครับ
เป็นเหมือนมะเขือเผาอ่ะเป็นดำดำด่างๆ
ครับ อืม
แล้วสะเก็ดมันก็ร่อนหายเลย10 ซองหลังเนี่ยนะ
เหรอครับ
แล้วก็ยังกินทานประจำอยู่ตอนนี้ก็ในแผลเผลอแห้งหมดแล้วตามแขนตามที่เป็นอยู่อะ
เออ ครับ เออแล้วตอนนี้เป็นไงไปหาหมอเช็คร่างกายบ้างไหมตอนนี้
ยังไม่ได้ไปเลยตั้งหมอนัด3
โอ้ย
เดือนครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อหมอเนื้อ3 เดือนครั้งหนึ่งแต่ทานไปนี้ยังไม่ถึงครบ3
ค่ะ
เดือน
ยังค่ะ
ครับแต่ว่าเราสังเกตได้ตัวเราเองเป็นไงตอนนี้
ดีขึ้นค่ะนอนหลับ แล้วก็ขับถ่ายปกติ
ครับ
แล้วก็ทานข้าวได้
อืม อืม ครับ แล้วเห็นมีคนมาทักทายไหมเดี๋ยวนี้รู้สึกจะผิวพรรณหน้าตาอะไรไงครับ
เขาทักเขาบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วว่ามันกรกฎาปีที่แล้วแฟนเสียอากาศร่างกายโทรมมากแล้วผอมแล้วก็ดำ
เออ ครับ อืม
เราคิดว่าเราจะเอาตัวรอดหรือเปล่าลูกบอกแม่คงจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วพอกินเอนไซม์รู้สึกเนื้อเนี่ย
ครับ
จากดำเนี่ยนะ
อืม
ทีแรกมันจะดำแต่มันจะขาวขึ้นมาเยอะเลย
ครับ เหรอคือทั้งนี้ทั้งผิวต่างๆนี่ก็คือสดใสขึ้น
เนี่ย
นะหน้าตาก็สดใสขึ้นขาวขึ้นมีคนมาทักว่าตานี้เรา
แขนนี่อะไรขาวเนี่ยค่ะ ค่ะมีคนทัก
คือเมื่อก่อนเนี่ยทั้งคือหนึ่งแฟนเสียก็คือเขาเรียกว่าตรอมใจด้วยอะไรต่างด้วยใช่ไหมครับแล้วก็คือสุขภาพจิตก็ไม่ค่อยดีด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ทานอาหารไม่ค่อยได้ด้วยมั้ง
ค่ะนอนไม่หลับเลยอ่ะ
ใช่ไหมฮะนอนไม่หลับอีกนะครับก็เลยทำให้ร่างกายเราโทรม
ค่ะ
นะแล้วตอนนี้ปุ๊บพอได้เอนไซม์มาแล้วก็คือเขาเรียกว่าตอนนี้ร่างกายกลับมา
ตอนเนี้ยปกติเลยไม่มีอะไรเลยนอนหลับสบาย
อ๋อกลับมาปกเลย นะสภาวะจิตว่าร่างกายอะไรต่างขึ้นมา
ยังบอกกับลูกว่าโอเอนไซม์นี่เขาก็ดีนะลูกบอกว่าแม่สั่งเขามากินเลยแต่จะซื้อเยอะๆมันไม่มีตังค์ตังค์เราน้อย
ครับ ครับ เออครับก็คือทยอยค่อยแบ่งซื้อทีละ5ซอง10ซอง
ค่ะ
นะครับนะแล้วตอนนี้ซื้อครบกล่องแล้วนะ
ฮะ
ถึงซื้อตอนนี้คือซื้อครบกล่องแล้วฮะกล่องหนึ่ง60ซองครับ
ครบจะกล่องครึ่งแล้วค่ะทีละ 10อะ10 ซองทีละ500
อ๋อจะกล่องครึ่งแล้ว ครับ
500เพราะเงินเราน้อยเราต้องประหยัดซื้อกับข้าวด้วย
อ๋อครับ ครับครับอืม
แล้วซื้อทีละ 500 500
ครับนะตอนนี้
แล้ว ตอนนี้เรากินลดเหลือวันละซอง
ครับ อ๋อเหลือวันละซองคือเมื่อก่อนนี่คือเช้าซองเย็นซองก็คือวันละ 2ซอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้เหลือวันละซอง
ค่ะ
นะครับก็คือก็เรียกว่าร่างกายเราสุขภาพเราดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะครับนะคือเนี่ยครับท่านผู้ชมครับนะท่านผู้ชมนะที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพในไม่ว่าคือนั้นเกิดจากความเสื่อมของระบบของร่างกายนะหรือไม่ว่าเป็นเบาหวานความดันภูมิแพ้ไทรอยด์นะหรือโรคเกาต์หรือโรคอะไรต่างก็ตามเกิดจากความเสื่อมของระบบของร่างกายนะครับนะแล้วก็นี่แหละครับเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะด้วยเอนไซม์ว่างเหวียนเป่านะ วันนี้นะผู้ที่ใช้ดีนะครับมายืนยันด้วยตัวนะท่านเองนะครับว่าท่านใช้แล้วแค่5ซอง10ซองนะร่างกายท่านก็ดีขึ้นนะตอนนี้นะอยากให้คุณป้าเนี่ยนะฝากผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งนะครับบางครั้งเนี่ยผู้ชมทางบ้านที่นั่งชมอยู่บางคนเนี่ยนะทุกข์ทรมานมานานนะแล้วก็คือเขาเรียกว่าการรักษาตัวมาเนี่ยโดยการที่ไปนะโรงพยาบาลนะเข้าๆออกๆบางคนเนี่ยจนถึงหมดเนื้อหมดตัวนะครับนะแล้วก็คือเรียกหาโอกาสหรือหา
นะ
นะ ที่ตัวที่จะมาช่วยฟื้นฟูร่างกายเนี่ยนะครับตอนนี้ป้ามาเจอเอนไซม์ว่างเหวียนเปานะก็อยากให้ป้าฝากทางบ้านนิดหนึ่งครับ
พูดไงคะ
ครับก็คือฝากผู้ชมทางบ้านนะท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนกับป้าอะไรต่างอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมคะถ้าท่านอยากหายท่านลองทานเอนไซม์นะคะเป็นยาบำบัดค่ะ
ครับคุยกับท่านผู้ชมเลยนะครับ นะ
ไม่ใช่ยารักษานะยาบำบัดด้วยแล้วยา
ครับเป็น คือมันเป็นอาหารเสริมคุณป้าอาหารเสริมครับเป็นอาหารเสริม
ค่ะเป็นอาหารเสริมด้วยค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็คือคุณป้าที่มีกี่โรคกี่นะที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยนะครับ
มี4โรคค่ะ
มี4โรค นะ
เป็นโรคเบาหวานแล้วก็เทสเตอรอน
ครับ
แล้วก็ความดัน
ความดัน
แล้วก็ไทรอยด์ด้วยค่ะ
ไทรอยด์นะครับทั้ง4โรคที่ป้าเป็นอยู่นะโดยเฉพาะแผลที่เบาหวานที่แผลที่แขนทั้งสองข้างแล้วก็ขานะครับแล้วก็ตาตุ่มด้วยนะครับตอนนี้นะฮะคือเขาเรียกว่าแห้ง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ แห้งหมดเลยเป็นแผลหายสนิทเลยแต่มันก็ยังด่างๆอยู่
อ๋อครับธรรมดานะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยกว่าเซลล์ใหม่จะสร้างขึ้นมาเป็นเนื้อหนังกำพร้าเนี่ยต้องใช้เวลา
ค่ะ
นะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพนะครับแล้วที่ต้องการนะทางเลือกในการฟื้นฟูสุขภาพด้วยนะเอนไซม์นะว่างเหวียนเปานะช่วยท่านได้ในการดูแลสุขภาพครับนะอยากให้คุณป้าทองหล่อเนี่ยนะฝากผู้ชมทางบ้านนะครับนะว่าที่ปัญหาสุขภาพเราที่เป็นอยู่เนี่ยครับโรคต่างๆเนี่ยนะครับนะพูดไปเลยครับท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับผม
ท่านผู้ชมคะท่านอยากหายอย่างดิฉัน ลองทดลองเอนไซม์บำบัดนะคะ จะได้หายฉันจะถูกตัดขาอยู่แล้วค่ะ ฉันก็หนีหมออยู่ตลอดเวลาหมอนัดวันที่20ฉันก็ไม่ไปฉันไปวันที่1ฉันก็เปลี่ยนหมอใหม่ แล้วพอหมอใหม่มาเขาก็จะตัดอีกฉันก็ไม่ไปโรงพยาบาลแต่ฉันไม่อยากไปโรงพยาบาลแล้วค่ะฉันน่ะ เนี่ยมีเพื่อนในรถลองทดลองกินเอนไซม์แล้วฉันก็ ลองกิน5ซองฉันก็รู้สึกว่าแผลฉันยุบหายเดี๋ยวนี้ฉันไม่เป็นแล้วค่ะแผลฉันก็แห้ง แล้วฉันก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรแล้วจะนอนหลับกินได้ ไม่ต้องคิดมากอะไรแล้วค่ะ อยากหายทดลองดูนะคะเป็นมันเอนไซม์บำบัดค่ะไม่ใช่ยารักษาค่ะ
ปัญหาสุขภาพเนี่ยเป็น เรื่องใหญ่ครับนะเขาบอกสุขภาพดีนะด้วยเอนไซม์ว่างเหวียนเปาวันนี้รายการของเรานะก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้านะครับมีเรื่องราวอะไรอย่างดีๆนะฮะเราจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะแล้วนี่เป็นเคสนะครับคือเรียกว่าผู้ใช้จริงแล้วก็เห็นผลจริงแล้วก็ประทับใจนะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ